สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปด เก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปเนาะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันเนาะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้พูดคุยกันนะครับ ไม่ปิดกั้นนะครับ เพียงแต่ว่า พูดคุยกัน สุภาพหน่อยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้มาแนะนำ สิบ ล่างหน่วยล่างจับคู่ตรงๆให้สองสูตร แล้วก็เทียบกับ มาครบสองตัวล่างด้วยเลยนะครับ วันนี้ได้ตัวแน่นอนสำหรับสองตัวล่างนะครับ มาดูกันเลย ก็ ต้องขอโทษขออภัยเนาะสมาชิกที่รออยู่เดี๋ยว เด่นล่างก็จะให้ลงให้ในคลิปต่อไปนะครับ มาดูสิบล่างหน่วยล่างกันก่อน สูตร จะใช้ทีละสูตรนะครับใช้ทีละสูตรมามาตัดกัน สิบล่างสูตรนี้ก็เดินยาวๆเหมือนกันนะ ยี่สิบน่าจะยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดงวดนะครับอันนี้หลักหน่วย หลักหน่วยก็ยาวกว่านิดนึงนะก็ประมาณสามสิบกว่างวด เมื่อจับคู่ ได้ยี่สิบห้าชุดตรงๆนะสำหรับหลักสิบหลักหน่วย ก็ดูว่าจะมาไหมนะครับตามกันดู นะครับวิธีการคำนวณก็ดูตามนี้เลยตามขีดนะครับ สูตรหลักสิบจะมีบวกคงที่เลขหนึ่ง สูตรหลักหน่วยไม่มีคงที่ ก็จะได้เลขห้าตัวทั้งสิบทั้งหน่วยจับคู่นะครับ เดี๋ยวจับคู่ให้เลย นะ ถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ทันแคปหน้าจอเอา นะ จับคู่ก็ได้เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 เจ็ด สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด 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 ศูนย์นะ ทีนี้ที่วงเล็บ ที่วงกลมไว้แล้วก็แต้มสีไว้มาจากไหนเดี๋ยวดูกันนะครับถ้าใคร ไม่ดูให้ครบก็คงจะน่าเสียดายเนาะที่มาที่ไป มาดู สูตรมาครบกันก่อน นะ สูตรมาครบสองตัวล่างเนี่ยเดินยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดงวดเหมือนกันนะตัวเลขหกตัวนะ อ่ะอันนี้ หลักแสนนี้บวกกันห้าครั้งนะ ก็ตามขีดเลยนะ แล้วก็ได้เลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นำมาตัด สูตรปักหลักก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองชุดนี้ถ้าใคร ยังไม่หนำใจเดี๋ยวตัดให้อีก นะนะ อันนี้สิบสองชุดตัดด้วย มาครบล่างนะ ทีนี้ ที่แต้มสีไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนี้ มาจากไหน ที่แต้มสีให้เด่นๆไว้เนี่ยก็มาจากสูตรนี้นะ สูตรนี้ วิเคราะห์กันให้ดีอ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ สูตรนี้ก็คือหลักสิบล่างอีกชุดชุดหนึ่งหลักหน่วยล่างอีกชุดหนึ่งซึ่งตัวเลข เดินยาวกว่าสูตรแรก นะครับสูตรหลักสิบหลักหน่วยล่างเนี้ย เดินยาวกว่าเพียงแต่ว่า ตัวเลขมัน หลักหน่วยมีเจ็ดตัวหลักหลัก หลักสิบมีหกตัวก็ย่อมจะเดินยาวกว่า ทีนี้ตัวเลขที่ชนหลักสิบก็คือเลขเก้าเลขสี่เลขหกเลขเจ็ด หลักหน่วยชนที่สี่ ศูนย์ หนึ่งนะ ทีนี้ก็เป็นที่มาของ ชุดนี้อ่า เป็นที่มาของเก้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกชุดอ่ะทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนี่เหลือตัดเหลือหกชุดนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะน้อยมากถ้าไม่คิดอะไรเล่นตรงๆนำไปใช้งานตรงๆนี่ก็ ไม่ไม่ ใช้ทุนเยอะนะครับนะ ทีนี้ เมื่อประมาณนี้แล้วนะในคลิปต่อไปเนี่ยแอดจะตัด จากหกชุดนี้จะเหลือกี่ชุดก็รอติดตามกันนะครับรอติดตามกัน ก็เดี๋ยวใช้เลขเด่นมาตัดให้นะ อ่ะวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะอ่ะสวัสดีครับ